สวัสดีครับจากเพจร้านพรประสิทธิ์การช่างนะครับ วันนี้เรามาทำการติดตั้งประตูรั้วเหล็กนะครับ เป็น เหล็กกล่องนิ้วครึ่งคูณ3นิ้วนะครับถ้าตั้ง สไตล์โมเดิร์นนะครับ วันนี้เรามาติดที่บ้านคุณกล้วยนะครับเป็นอพาร์ตเมนต์นะครับอยู่เจริญนคร39นะครับตัวนี้เป็นประตูบานเลื่อน รางซ้อนนะครับของรางนะครับเดี๋ยวเราไปชมการเปิดประตูกัน
เฉาก๊วยครับเฉาก๊วยเฉาก๊วยปักธงชัยหอมหวานนิดชื่นใจเฉาก๊วยปักธงชัยมาแล้วครับ
ตัวนี้จะเป็นรางซ้อนนะครับประตูมันก็จะเกี่ยวไปนะครับก็จะเลื่อน
เฉาก๊วยครับเฉาก๊วยเฉาก๊วยปักธงชัยหอมหวานนิดชื่นใจเฉาก๊วยปักธงชัยมาแล้วครับ
เก็บเข้าไปด้านข้างนะครับ
เฉาก๊วยครับเฉาก๊วยเฉาก๊วยปักธงชัยหอมหวานนิดชื่นใจเฉาก๊วยปักธงชัยมาแล้วครับ
แล้วพอเสร็จปุ๊บมันก็จะเกี่ยวบานที่2 บานในนะครับ ดันเข้าไปอยู่ในกำแพง นะครับ
เฉาก๊วยครับเฉาก๊วยเฉาก๊วยปักธงชัยหอมหวานนิดชื่นใจเฉาก๊วยปักธงชัยมาแล้วครับ
ตัวนี้ระยะพื้นที่เปิดนะครับ ก็จะประมาณนี้ นะ ตัวรางเป็นรางสแตนเลสนะครับ รางใช้ฉากสแตนเลสนะครับแล้วก็ตัวเพลานะครับ เป็นรางคู่นะครับ ลักษณะนี้ แล้วก็จะไปชมตัวในบ้านนะครับ พี่ชัยปิดเลย ตอนนี้การปิดนะครับประตูบานนอกก็จะเลื่อนมาจนสุดปุ๊บ จะมีการเกี่ยวบานที่2นะครับ ให้ไหลพร้อมกันมา ลักษณะนี้คือปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีการสุนัขด้านข้างนะครับผม เราไปชมกัน อันนี้จะเป็นการกันสุนัขลอดด้านข้างนะครับผม คือกล่องมันค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ ก็เลยต้องมีการเสริมกันสุนัขเข้าด้านข้างนะครับผม ตัวนี้เป็นเหล็กนะครับอบด้วยสีดำผิวทรายนะครับผม ก็ถ้าทางลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสามารถติดต่อได้ที่เพจร้านพรประสิทธิ์เลยนะครับหรือว่าจะติดต่อตามลิงก์ของที่ร้านได้นะครับหรือในช่อง YouTube ร้านพรประสิทธิ์การช่างนะครับผม ก็วันนี้ผมขอลาไปก่อนขอบคุณครับ